วันเพ็ญเดือนสิบสองพระที่กองควายตีชิง เราทั้งหลาย แอล จี บี ที คิว สาโน
สวัสดีทุกคนวันนี้ด้วยนะ วันนี้เนี่ย เราอยู่กับเพื่อนที่จริงอันนี้เป็นคลิปเล่นกับเพื่อนเลย แต่ว่าเราเอามาพากย์เองเนาะ วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิว skin เดโองาวะรัมโปนั่นเองคิดดูเมื่อกี้เลย ขอกดเกมก่อนนะ โอเคได้ห้องแล้ว ขอตัดไปตอนเลือกตัวเสร็จเลยละกัน อ่ะกระจกแตกแล้ว โหลดเข้าแบบที่เรียบร้อยกับหมู่บ้านริมทะเลสาบ คือทุกคนที่อยู่ในตี้เนี่ย คือเขา call กันหมด คือเขาก็ไม่ได้ call กันหมดแหละ คือ call กันแค่สามคนก็ คนที่ เป็นสาวน้อยเนี่ย ก็คือชื่อว่าเบล อีกคนนึงเนี่ย เออ เราเองเล่นจิตรกร ส่วนเพื่อนเราเนี่ย อีกคนนึงเราก็มองไม่เห็นเพื่อนด้วย เพื่อนเราเล่นป๊อกแป๊ะทุกคนป๊อกแป๊ก ก็เดี๋ยวโทรหาอืมดูอะไรดี ก็เดี๋ยวต่อ เดี๋ยวตัดไปตอนตอนที่เออโดน hunter ไล่ตบ คือมันก็ <coughs> คือมันย่อมานานแล้วอะแต่ว่าคือแบบ คือมันไม่ได้อะคือ hunter ไม่ค่อยไล่ตบเลยช่วงเนี้ย คือแบบไม่ค่อยไล่ตบเลยอะ ไงดีอะเดี๋ยวคือมีฉากที่โดน hunter ไล่ตบแต่ว่ากลัวคลิปมันไม่ยาวไง คือตัดเหลือแค่แปดนาทีแล้วเนี่ย คือว่าจะไม่ตัดแล้วอะคือแบบ เวลามันน้อยมากอะ ก็เดี๋ยวอันนี้เนาะ คือป้าปกคลิปพยายามทำแล้ว แต่ว่ามันไม่ได้ก็เลยเอามาใส่แทนแล้วกัน ในตอนเนี้ยเผื่อมันใส่ได้ ก็วิ่งไปเลยละกัน ไปโทรหาดิ ซื้ออะไรได้ยัง อืม ขอซื้อเออขอซื้อปืนยิงพูแล้วกันเนาะไปอัดหน้า hunter อ่ะลงมา ตอนนี้คือแบบอุ้ยบาร์เทนเนอร์มาช่วยเราด้วยอ้ายช่วยด้วยจ้าร่าเราหน้าด้านพอเราปัดต่อ เราปั่นต่อเราหน้าด้านพอ เกมนี้เนี่ยคือเราจะเล่นเน้นความหน้าด้านเป็นพิเศษเนอะ ลืมบอกเลยตอนนี้อยู่ในช่วง Identity V เกมเราเนี่ยจะอัดอยู่แค่สามเกม Free Fire เอ้ยไม่ใช่สิสี่เกม Free Fire อาร์ วี Roblox Iden ก็อุ๊ย ยิงพูไปแล้ว แต่กีชาตีแล้วทันน่ะ ก็แบบ ถ้าวันไหนไม่ได้อัดคลิปก็ ถ้าไม่ได้วันไหนไม่เล่นเกมก็นั่นแหละตู้ โอ้ย ดีนะลูกอิงเนี่ย ไม่ไหวแล้วโว้ย แต่ตอนที่เราลุกไล่เลยแล้วกัน โอเคมาแล้ว เออ ยังลุกไม่ได้ทีเพื่อนฮิวหน่อย โอเคเพื่อนฮิวให้แล้วเอา <coughs> ฮิวหลายรอบจังวะ รู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ย hunter ไม่ค่อยไล่ตบเท่าไหร่ เดี๋ยวเบื้องต้นคลิปจะคืออะไรน่ะ สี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 แมรี่ แมรี่จ้ารู้สึกจิตรกรเนี่ย กับบาร์เทนเนอร์มันหน้าด้านหน้าทนเกินไปแล้ว อุ๊ย อุ๊ย ฮิวหลายรอบจังวะ เขาฮิวกันอยู่นะสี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  เออคือบาร์เทนเนอร์ครับเออไหวหรือเปล่า ไหวแน่นอนค่ะ ไปเถอะ โอ้ยตั้งสีเครื่องเงี้ยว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 ซื้ออะไรมั่งโหครับขอสั่งของหน่อยครับมีอะไรว่ามาเร็วๆคุณจะนอน เออเอาเป็น ขวดแช่แข็งครับ โอเคปิดร้าน อ้าวรีบจังเลยอ่ะ โอ๊ยไม่ได้รีบเว้ย คือที่เห็นอยู่สามคนนี้คือคอกันแค่สามคนก็บอกไปแล้วก็สาวน้อยชื่อเออ สุมัยแล้วกัน มองไม่เห็นแล้วก็เพื่อนอีกคนนึงที่เล่นเป็น เออหญิงตาบอดอย่างป๊อกแป๊กก็เป็น เอออีจอห์นสันส่วนเราเหรอชื่ออีสุด จะชื่อว่าอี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 สุน ส่วนเกินเอออีส่วนเกิน เราวาดภาพอยู่ วาดต่อหน้ากีชาซะเลยเงี้ยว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  วางภาพไปเรียกกัน ไป ลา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 ว่ายไม่ไหวแล้วอ่ะ ไปไปทำไมโอ้ยช็อกสุดขีดซะแล้ว ตายเถอะ ก็เดี๋ยวยังไงอ่ะ ไงแพ้แน่เลยอ่ะ ขอตัดไปตอนโดนนั่งเก้าอี้ อุ๊ยกีชาไม่จับนั่งเก้าอี้ด้วยขัดขืนเลยละกัน ได้เฮ้ยยังเด็กนี่ ตรงนี้โดดได้ไหมเนี่ยโอ๊ยโดดไม่ได้ลืมไปทางดักควาย เออ ในที่สุดก็จับได้แล้วสินะสี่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 ไปนั่งเก้าอี้กันเถอะนะจ๊ะ ไปนั่งเก้าอี้ตัวแรกเลยนะสี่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  โอ้ยไปดีกว่าเออสี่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  ตั้งหลายวิกว่ามันจะได้ ไม่ไหวแล้ว โอ้บายนะ อี อี ผ่านละ โอ้ ขอไปตัดตอน headshot อีกที โอ้ยสุดท้ายก็รอดมาได้อะ กีชาตามมาโอ๊ยติดติดติดวางภาพไปก่อนเลยละกาโอ้ยอุ้ยแม่ที่ตักโอ้บายนะโอ้แหกช็อกสุดขีดซะด้วย ไม่ไหวละ ต้องรีบละ อุ้ยใช้ผู้พิช่วยอย่ามา สี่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 เนี่ยเดี๋ยวฉันจับนั่งเองนะ สี่ได้เลยจ้ะแมรี่ไว้ โอ้ย สี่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 ร่วมมือกันดีนะจ๊ะแมรี่ชื่อเหมือนกันนะจ๊ะสี่ และนี่คือเพื่อนที่สุขิตไปแล้วสองคน และนี่คือเสียงจากสวรรค์บอกว่า ขอสาปแช่ง ให้ตายล้านภพให้ตายล้านชาติชั่วนิรันดร์ เย้ โอเฟสสามแล้วนะ โอ้ไม่นะไม่ไหวแล้ว เอือเอะเอะช่วยด้วย ตอนนี้ขอเสนอช่วงเรมโปดิ้นตาย โอเค ก็ ขอลากไปตอนปิดคลิปเลยนะก็ขอจบที่เพียงเท่านี้แล้วกัน บ๊ายบายนะทุกคน ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงด้วยนะ ก็บ๊ายบาย